สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้คุณป้าขาเลาะจะพามาชุบชีวิตเฟอร์นิเจอร์ 20 ปี ผุผุพังพัง ยังไงให้ใหม่กริ้งปริ้งปรังแบบนี้นะคะ สนใจแล้วก็ ไปชมกันเลยและก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะ ไปดูวิธีทำกันเลยจ้า
ที่แปดอะ แบบเนี้ยมีเป็นม้วนเลย เอาไว้ห่อของ
สั่ง สติกเกอร์ มา modify โต๊ะ เก่าๆ สติกเกอร์ลายไม้ โต๊ะเก่ามันไม่มินิมอล อยากจะมินิมอล เดี๋ยวให้ดูสภาพโต๊ะ
ห่อแล้วจน แกะไม่ค่อยออก
นะ หนึ่งแผ่นเท่าไหร่คุณลุง
จำไม่ได้
80 กว่าบาท
สอง สองแผ่นละ190
ลายคล้ายๆเสือน้ำมัน
โอ้ยในนี้ชั้นหนึ่ง
มีจริงด้วย เนี่ยมีกาวในตัวจริง เราก็ลอกกาวออกแล้วก็แปะ เขียนว่าทนน้ำ ทนชื้นแต่ไม่รู้ทนไฟเปล่า
คล้ายๆ โอเมก้าแต่มันบางกว่า
ลองแปะไหม วิธีแปะนะ เอากระดาษ มาทาบกับโต๊ะเราเงี้ย แล้วก็ให้มันเหลือสักประมาณนี้นะคุณลุง ตัด
กลัวตัดไม่ตรง
ก็กลัวตัดไม่ตรงเหมือนกัน ไม่ตรงแล้วเนี่ย
อันเนี้ยแบ่งเป็นสองได้เปล่า
ก็ลอกกาวออก เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูสภาพโต๊ะก่อน อันนี้ before นะ เดี๋ยวนะ ถ่ายภาพนิ่งก่อน โต๊ะ before นะ20 กว่าปีโต๊ะตัวเนี้ย โต๊ะโบราณโบราณ เราจะมาชุบชีวิตให้มัน
ช่วยลอกหน่อย ช่วยดึงตรงนี้หน่อย มันก็มันพับทาง
เดี๋ยวมาดีดดีด ดีด ดีด แปะตัวเองอีก
เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
เปลี่ยนยังไง
ไม่ได้เอาสติ๊กเกอร์นี้ออก เอาออกมาสติ๊กเกอร์นี้
เออเอาออกเอาออก ติดแน่นไปแล้วมั้ง
ยัง
นี่นะ วางทาบลงไปเลย ทาบลงเลยนะ1 2 3เหลือไอ้เปล่าทางนู้นอ่ะ
เหลือ
อ่ะ ต้องรูดไหม
รูด
ตารูดนะหนูยังไม่วางนะ
พื้นมันไม่เคยเรียบมันผุๆแล้ว
พื้นมันบวม โอเคนะ
เอา แล้วก็เอามีดตัดในพอดี
แปะไปก่อนค่อยตัดไม่ได้อะ
ได้
ตาจะตัดไหมมันตัดไม่เป็น
เดี๋ยวค่อยๆตัดได้
พื้นมันบวม
สวยขึ้นมาแล้ว
สวยแล้ว
ต้องไล่ลมออก เหมือนกับสติ๊กเกอร์
ทำเนียบๆก็จะสวยนะ
พื้นมันขรุขระเนี่ย
เช็ดแล้วนะ
<laughs> เป็นรอย ไม่ตอนรอยมันบวมอ่ะ
โอเคยัง พับแล้วนะ
อย่าเพิ่งพับอย่าเพิ่งพับ
อ้าว
ต้องตัดขอบ
จะตัดมินนักอ่ะ อ๋อตัดขอบมันอย่างนั้น ตัดมุมมันอย่างนั้น ตัดขอบมัน มันจะได้เนียบเนียบ
วันนั้นก้อยมาให้บันไดมาด้วย ขึ้นไปติด
แล้วใครจะขึ้น
ช่วยกันขึ้น ติดง่ายหรอกตัดเป็นช่วงๆไป
จะขึ้นไปวัดมาก่อนนะละ
คนเดียว คนเดียวตัด คนเดียวจับอย่างนั้น
ค่อยๆทำใจเย็นๆนะคุณผู้ชมแล้วจะได้โต๊ะใหม่ ชุบชีวิตให้เฟอร์นิเจอร์
จับตรงนี้หน่อย ช่วยจับตรงนี้หน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ยเหรอ
ดึงขึ้นนะ อย่างนั้นมันปาล์ม มุมนี้มันสวยแล้ว เอาลงไป
รูดเลยเหรอ
ดูไปแล้ว แล้วมีดตัดตามขอบ แล้วยังไม่ก็ต้องตัดพับเข้าไปอีก
เอาเข้าไปเลยนะ
มุมมันไม่ได้ตัดเลย
ไม่ค่อยติดเหมือนกันนะ มันต้องหงายขึ้นมาป่ะ
อืม
หงายไหม
อืม หงายแล้วอย่าเลื่อน อย่าเลื่อนเยอะนะ เดี๋ยวเป็นรอยถลอก
อันนี้เหรอ
หงายแล้วอย่าเลื่อนเยอะ
อันนี้วางไหม
เออ ต้องตัดเหลือเยอะแล้วมันติดไม่ค่อยอยู่
เป็นไงคุณผู้ชม จากโต๊ะเน่าๆเราก็ได้โต๊ะสวยๆปริ้งมาใช้แล้ว นะคะ และใครสนใจ นะคะอยาก DIY เฟอร์นิเจอร์เก่าๆนะคะไม่ต้องทิ้ง อันนี้มันกันน้ำได้ด้วยนะเป็นสติกเกอร์ลายไม้ มันก็พอใช้ได้กันน้ำนะ เราก็ได้เฟอร์นิเจอร์ใหม่มาใช้ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อใหม่ ยุคนี้ยุคประหยัดใช้อะไรให้ใช้คุ้มค่าสนใจสติกเกอร์นะไปดูใต้คลิปตรงคอมเมนต์นะป้าจะปักชื่อร้านไว้ให้นะ ก็ ขอบพระคุณที่รับชมเลยสวัสดีจ้า